สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ เย็นนี้เราจะมาหว่านเบ็ดกันนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปหว่านเบ็ดค่ะ ให้ชมบรรยากาศสวยๆ นะคะเนาะ ตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์แบบสวยมากเลยนะคะเนาะ แล้ววันนี้ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นเหยื่อเนี่ยเป็นไส้เดือนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันหว่านเบ็ดดูพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะได้หรือไม่ได้กันนะคะเนาะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีปลาค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยนะคะเนาะ วิวแบบสวยมาก หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะเนาะ ธรรมชาติแบบอากาศดีมากๆ เลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปหว่านเบ็ดกันค่ะ นี่จ้า หว่านเบ็ดนะคะ น้องช่วยๆ กันค่ะ น้องชายแล้วก็น้องนาโม แล้วก็มีน้องนารานะคะเนาะ
ที่นี่มีของเรียนน่าลึกไหม
ลึก เคยลงไปแล้วมันลึกเหมือนกัน นู่นน่ะ ที่น้องชายอยู่อะก็ลึกเหมือนกันนะคะเนาะ อากาศช่วงเย็นๆ ดีมากๆ เลยนะคะเนาะ ไปแล้วค่ะนาโม ผิดที่หรือเปล่านาโม <laughs> ไปไหน ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไม่รอแล้ว ทนไม่ไหวแล้วนะคะเนาะ นี่จ้า สาวๆ อีกสองคนก็ช่วยกันหว่านเบ็ดไปเลย เอาไปค่ะ เดี๋ยวช่วยกันหว่านเบ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ
โห ปลาซิวเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าปลาช่อนมีหรือเปล่า
ปลาช่อนน่าจะมีอยู่นะ เพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีเยอะอะ แล้วก็มันมีอันนี้ด้วยนะ ไอ้อะไรนะ
อะไร
เขาเรียกว่ายังไงอะ
เต่าเหรอ
ใช่ มีปลาดุกปลาอะไรอย่างเนี้ย มีค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ
ค่ะ ปีที่แล้วเราก็เห็นเต่าที่นี่อยู่เนาะ
ใช่
แต่เราไม่อยากได้เต่านะคะ เราอยากได้ปลาช่อกับปลาช่อ เอ้ย ปลาช่อกับปลาดุกนะคะ
ปลาช่อกับปลาก้าง แล้วก็มีปลาดุกเลยนะคะเนาะ หว่านแบบธรรมชาติที่เนี่ย สวยงามมากๆ เลยนะคะเนาะ เป็นน้ำห้วยที่ และน้ำนี่จะเป็นน้ำห้วยห้วยหมากนะคะเนาะ ก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปีให้เราหาปูหาปลากินได้ตลอดเลยค่ะ แป๊บเดียวเราก็ช่วยกันหว่านเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ เบ็ดของเราเนี่ยจะมีอยู่ 11 อันนะคะเนาะ อากาศก็คือดีมากๆ เลยนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะได้หรือไม่ได้กันกับน้ำห้วยใสนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เรามาเก็บเบ็ดกันนะคะ บอกเลยว่าคืออากาศแบบดีสุดๆ ไปเลยนะคะเนาะ นี่เลยจ้า คือแบบหมอกเต็มเลยนะคะเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุน้ำนะคะเนาะ หมอกหนามากเลยจ้า นี่นะคะ มาแล้วจ้า มาเก็บเบ็ดกันนะคะเนาะ ปักเบ็ดไว้เมื่อคืน โอ้โห เย็นสุดๆ ไปเลยนะคะ หนาวแล้วจ้า นี่เรามาลุ้น เรามาลุ้น เบ็ดที่เราดักไว้อะมันจะอยู่แถวข้างล่างตรงนี้นะคะเนาะ เรารู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้กันนะคะ ก่อนที่จะไปเก็บเบ็ดปลานะคะ น้องฝนบอกก่อนว่า ช่วงนี้บนดอยเนี่ยเริ่มจะเย็นลงเรื่อยๆ นะคะ เช้าๆ เราก็จะได้สัมผัสแบบหมอกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะเนาะ แต่ละที่แต่ละจุดนะคะ ก็ธรรมชาติมากเลยนะคะเนาะ หลานๆ ก็ช่วยกันเก็บเบ็ดอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ ดูบรรยากาศเนี่ย น้ำจะมีนิดๆ นะคะ แล้วที่เรามาวางเบ็ดไว้เมื่อคืนก็ที่นี่เลยนะคะ โอ้โห น้ำเย็นฉ่ำเลยค่ะเช้าๆ แล้วก็หมอกลงนะคะ ตื่นเต้นมาก แล้วบวกกับอากาศคือแบบดีสุดๆ ไปเลยนะคะ
โอ้ ได้ ได้ ได้
โอ้ย เป็นได้อยู่นั่นน่ะ ให้น้องชายเข้าไปเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่ใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ ได้ นี่
นะ ใส่เข้าไปเดี๋ยวมันจะดูดดิ้นดิ้นดิ้นออกไปเอา
โอ้ ได้ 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 นี่
ได้ตัวน้อยๆ อยู่นะเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ เช้านี้อากาศก็ดีแล้วก็ได้ปลาด้วยนะคะ นี่เลย ปลาที่เรามาปาเบ็ดไว้เมื่อคืนนะคะ ได้เท่านี้เนาะ ว้าว ได้อยู่นะคะ จะไม่ได้ใหญ่มากเหมือนในเมืองเนาะ ก็แบบกลางๆ อยู่นี่นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราดูค่ะว่าน้ำฝนจะไปทำเมนูอะไรกินกับปลาอันนี้ดีนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย